insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โทนี่ ซัดรัฐบาลนี้คอร์รัปชันสูงมาก ยุชาวบ้านรับเงินซื้อเสียง เพราะเป็นภาษีเรา ชี้ใครแจกรับไปเลย แต่เวลาเลือกต้องเลือกว่าอะไรคืออนาคต เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โทนี่ วู้ดซัม กล่าวในรายการ CareTalk Clubhouse หัวข้อ ราชการไทย ทำดีก็ได้ ทำไวก็เป็น ตอนหนึ่งว่า เลือกตั้งคราวหน้า ประชาชนจะเป็นคนกำหนดว่าจะไปทางไหน ต่อให้ซื้อเสียงเยอะ แต่วันนี้รัฐบาลนี้คอร์รัปชันสูงมาก และไม่แคร์ประชาชน เพราะคิดว่ามันจน ถึงเวลาค่อยซื้อเอาก็ได้ แล้วประชาชนจะสอนบทเรียนว่าให้ตังมากูรับ และรับทุกพรรคเลยนะ เพราะเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนที่โกงไป พอมาแจกปุ๊บรับเลย แต่เวลาเลือกต้องเลือกอะไรคืออนาคต อะไรคือประโยชน์ของประเทศและคนรอบตัว เลือกตั้งกรุงเทพมหานครที่ผ่านมา สก.ซื้อเสียงกันเยอะมาก เพราะซื้อเยอะทำให้ประชาชนบอกขอบคุณ มาพรรคไหนรับหมด แต่ก็ไม่ได้ บางพรรคทั้งส่งทั้งซื้อ ได้ศูนย์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ